เฮ้ยคุณเบลอย่าลืมตัดต่อใส่เอฟเฟกต์ไฟตอนผมพ่นด้วย สวัสดีเจ้าพวกมนุษย์กลายพันธุ์ที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ร่างกายฉันเป็นไฟ เกมมิ่งเอาล่ะคุณผู้ชมครับที่ร่างกายของผมนั้นเป็นแบบนี้เพราะว่าผมนั้นไปเก็บพลังธาตุไฟมาเยอะมากๆจากเกมนี้ DNA Evolution 3D เกมนี้เนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยผมเก็บธาตุในเกมเว้ยไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟธาตุน้ำแข็งธาตุหินอะไรก็แล้วแต่พอเราเก็บไปได้จนถึงจุดหนึ่งใช่ไหมร่างกายของเราก็จะเปลี่ยนเป็นธาตุนั้นเว้ยพร้อมนะครับที่จะไปต่อกรกับนักมวยปั้ม WWE ไม่ใช่นี่เป็นเหล่าร้ายนะคุณผู้ชมเห็นไหมฉลามนักมวยปั้มเนี่ยผมในตำนานเว้ยเราเป็นธาตุไฟใช่ไหมธาตุไฟชนะธาตุน้ำเราก็จะสามารถเด็ดหัวเจ้าหมอนี่ออกมาได้แบบชิวๆและ easy เนี่ยวิธีการเล่นมีประมาณนี้เองและสุดท้ายนี้เกิดเรื่องที่ so sad เกิดขึ้นนะครับเจ้าหมอนี่เก็บแต่ธาตุไฟอย่างเดียวไงเขากำลังจะตายในอีกไม่นานเพราะว่าธาตุไฟที่อยู่ในตัวเขาเผาผลาญเขานะครับจนตอนนี้นั้นเขาเหลือแต่กระดูกแล้วคุณเบลคุณจะใส่เอฟเฟกต์ไฟแบบลุกท่วมตัวเขาด้วยอย่างนี้แหละใช่เลยเอาล่ะคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นการส่งเขาก็ผมลงนรกขุมที่7นะอย่าลืมกดไลค์เยอะๆแม่งเว่นเวอร์ชิบหายกูเอาละเล่นเกมก็ได้เล่นเกมนะคุณผู้ชม DNA Evolution นี่ครับ 3D หายไปไหนเกมนี้เกมปลอมหรือเปล่าไม่มีคำว่า 3D ชิบหายแล้วไงเกมนี้ไม่น่าจะมีเสียงเอฟเฟกต์สงสัยต้องสร้างขึ้นมาเองแล้วแล้วกูจะสร้างขึ้นมาเองยังไงวะกด swift นี่ครับเพื่อเป็นการ move โอเค ถ้าเราเก็บมันจะต้องมีเสียงปิ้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 ง ปิ้ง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  ปิ้งปิ้งกูอยากตายเอ้ยนี่อะไรเนี่ยน้ำแข็ง wait what น้ำแข็งมันเป็น damage ผมอ๋อมันเคาน์เตอร์กันคุณผู้ชมดูนั่นมนุษย์ปลาฉลามไม่กูบินได้นี่แค่เกมดีนี่หว่ากูบินได้ เอาละคูณ2เว้ยคุณผู้ชมมนุษย์ไฟกด Tab เพื่อเป็นการฮิตชอบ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  เฮ้ยเกมดีนี่หว่า เนี่ย New Hero ถ้าเกิดอยากได้นะครับต้องดูโฆษณาคุณผู้ชมอยากจะได้แบบน้องหลามใจเกเรไหมแบบ ถ้าเกิดอยากได้ครับผมคุณผู้ชมจะต้องดูโฆษณาถามว่าผมอยากได้ไหมผมอยากได้ ทำเป็นเล่นไป New Element อันนี้ธาตุใหม่เหรออยากได้เงินคูณ3ไหม No ผมไม่อยากได้เว้ย แค่นี่เราสามารถบวก damage แล้วก็บวกเลือดเราได้ด้วยมี skin นะครับ skin ที่ผมเพิ่งได้ไปตะกี้คือน้องหลามใจเกเรฉลามมันต้องชอบธาตุน้ำใช่ไหมเนี่ยคุณผู้ชมฉลามชอบธาตุน้ำนะครับเดี๋ยวบวก damage ไปด้วยเอาล่ะ กดเลือดเลย เก็บ แต่แบบหิมะอู้ดูดิตัวแข็งตัวแข็งคุณผู้ชมสุดยอด Amazing มากเลย ถ้าเราเดินไปตรงนี้ มันก็เป็นทางขึ้น ผมอยากรู้ถ้าเราเก็บไฟจะเกิดอะไรขึ้น เก็บไฟหน่อย โอ้ my god ฉันโดน damage โอเค โอเค ห้ามเก็บไฟคุณผู้ชม นี่ ตอนนี้เราสู้กับมนุษย์ธาตุไฟนะครับ โอ้ นี่มันฉลามธาตุไฟ เอาดิ ต่อย ต่อย เตะ เตะ ต่อย ต่อย แล้วแม่งมันนอนดับอย่างนี้เลยนะ นี่ได้ธาตุมาใหม่อะธาตุหินนะ ธาตุ What the heck เจ้าเสียงโฆษณาตะกี้มันไปเอาเสียงเอฟเฟกต์มาจาก Roblox หรือเปล่าวะ เนี่ยนำนำนำโทษโทษนอกเรื่องแล้วกู <laughs> โอเค เพิ่มเลือดไปหน่อยนะครับ นี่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 ได้ธาตุเลยมาเนี่ยธาตุหินนะครับ เอาละผมอยากจะรู้ถ้าเกิดเรานั้น เก็บแต่หิน โอ้ร่างกายเป็นธาตุหินเก็บไฟได้ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน damage stop เอาละเก็บแต่ก้อนหินนะคุณผู้ชม มันจำเป็นต้องโดนไฟว่ะ โดนไปเลย1 damage ธาตุไฟมันชนะอะไรอะชนะธาตุน้ำแข็งหรือเปล่า ดูดิ โห โคตรเท่อะแม่งยังหล่อเท่ แต่ตัวเราเล็กกว่านะชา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 เป็นไงล่ะ เท่ดีว่ะ เออ เกมนี้ ผมมองว่าไอเดียของเขามันดีเว้ย เป็นการปรับเอาไอเดียนำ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  stop เอาว่ะคุณผู้ชมด่านนี้ของจริงเขาให้เราเก็บก้อนหินนะครับ แล้วเก็บไฟโห มนุษย์ลาวาล่ะไอ้เท่จังเลย เท่ว่ะเอ้ยเอ้ยหลบหลีกก่อนเอ้ยหลบหลีกหลบหลีกเฮ้ยหลบหลีกหลบหลีกหลบหลีกโอ้ขอโทษ แม่งติดเล่นเกินกู เก็บใหม่เก็บใหม่คุณผู้ชมธาตุลาวาแม่งเท่ดีนะเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ เก็บไฟ เก็บหิน เก็บไฟอู้มนุษย์ลาวาล่ะก็ต่อยต่อยเตะเตะตีตี มันแป๊บเดียวเองอะ่ะ ผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดเราไม่เก็บจนเต็มเนี่ย เราจะสามารถสู้พวกนี้ได้หรือเปล่า ผมแม่งได้ธาตุสายฟ้ามาว่ะ นี่ เก็บธาตุสายฟ้า ถ้าเก็บปุ๊บตัวเราก็จะค่อยๆกลายเป็นสายฟ้านั่นแหละคุณผู้ชม แต่สิ่งที่ผมอยากรู้นั่นก็คือถ้าเราเก็บไม่เต็มอะอะไรจะเกิดขึ้น ประมาณนี้ คือเราก็จะไม่ได้แค่คูณ2ใช่ไหมโหกระจอกจังเลย ดูกูตีนะเว้ย มันกระจอกอะนี่ไงนอนไปเถอะ นี่ขนาดเก็บไม่เต็มนะเว้ย ต่อไปเป็นน้ำแข็งผสมสายฟ้านะคุณผู้ชม มันต้องเท่อย่างแน่นอนเท่นี่เป็นธาตุใหม่ที่ฉันยังไม่เคยเห็น ทั้งในเกมและในชีวิตจริง โอเค เก็บสายฟ้าคุณผู้ชม อู้ มันมีอะไรโผล่มาตรงด้านหลังด้วย ว้าวเท่นี่เท่นะเนี่ยเราอันนี้หล่อเท่นี่หล่อเท่ ดูดิ ด้านหลังเรามันเป็นอะไรอะเท่จังเลย สู้อะไรเนี่ย ธานอส ธานอส แกมันกระจอก ดู one step ชิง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 โคตร easy อะคุณผู้ชม ถ้าเราอยากจะได้ธานอสนะครับ กูต้องดูโฆษณาอีกแล้ว เวรกรรม ได้ skin ตาหน่อยตาหน่อยพี่มึงธานอสอันนี้เขาให้เราเก็บแต่ก้อนหินนะครับคุณผู้ชม ดูธานอสร่างหินนะเว้ย คือมันกำหนดเอาไว้แบบนี้แสดงว่าห้ามให้เราเก็บธาตุอื่นเลยใช่ไหม ผมลองเก็บดูนะ เนี่ย มันลดเว้ยมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้เก็บไฟไปนิดนึงโอ้โหโอ้ my god โดนไปหนักๆในจังหวะนี้ ผมคงจะไม่ได้คูณ2หรือเปล่า น่าจะได้อยู่ ร่างกายฉันเป็นหิน ได้อยู่ได้อยู่คุณผู้ชมเกือบไม่ได้แล้วเนี่ย มันง่ายไป มาอันนี้ธาตุใหม่แล้วธาตุไฟผสมสายฟ้า yes เฮ้ยอันนี้เท่อันนี้เท่คุณผู้ชมถือว่าดูดีใช้ได้เลยนะครับเก็บแบบรัวๆโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยห้ามเก็บสิเราต้องจำให้มันดีๆอ่ะบางทีเราแบบเราจำไม่ได้ไงคุณผู้ชม ธาตุไฟกับสายฟ้าดูแล้วเหมือน The Flash เลยเนาะแล้วนี่มันทานอสชิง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 มัน easy เกินอะต่อให้เลยต่อให้โอ้โห34 ล้อเล่นล้อเล่นเฮ้ยอันนี้ธาตุใหม่ธาตุอะไรว่ามิติแห่งความว่างเปล่าเหรอมันคืออะไร วู้เฮ้ยเท่ดี มันเข้ากับสีผิวทานอสไงไม่ใช่อะไรหรอกเฮ้ยอย่างเท่เลยเก็บไฟสักเล็กน้อยก่อน โอ้แม่งลดไปเยอะมากโอเค เฮ้ยได้กูบินได้แล้วโอ้ my god ยังอย่าพึ่งนะ ยังอย่าพึ่งหยุดบินถ้าเกิดเราบินได้นี่คือแบบโคตรเทพแล้วใช่ไหมมาเลยเจ้ามนุษย์ธาตุไฟ มันง่ายอ่ะอยากให้เขาออกแบบอันนี้ยากมากขึ้นกว่าเดิมเหมือนกันนะผมจะกลับไปใช้น้องฉลามนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันเท่กว่า อันนี้ให้เราเก็บหิมะผสมกับธาตุแห่งความว่างเปล่าเหรอวู้ว้าวเหมือนแบบก้อนเนื้อที่กูเป็นมะเร็งใช่มันเหมือนเลยคุณผู้ชมเหมือนกูเป็นมะเร็งอ่ะกล้ามเนื้อที่ตายแล้วโอ้กอดเก็บ บินได้ไหมบินไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เท่นะเน้นเท่คุณผู้ชม เท่ฮะเท่ เท่นอนไปดิโอ้ my god คุณผู้ชมผมได้โจ๊กเกอร์มาชิคโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เนี่ยโจ๊กเกอร์ holy smoke โอเคอันนี้เอาธาตุไฟผสมกับน้ำแข็งได้แล้วเหรอเอาว่ะโจ๊กเกอร์ธาตุน้ำแข็งนะเว้ยหล่อเท่สุดๆไปเลย นี่ผสมไฟเข้าไปด้วยอ้าวทำไมมันกลายเป็นไฟเพียวๆเลยวะเฮ้ยมึงผสมน้ำแข็งด้วยก็ได้ผสมน้ำแข็งปุ๊บเริ่มวิ่งละเริ่มวิ่งละถ้าเกิดเป็นไฟเพียวๆมันจะบินได้คุณผู้ชม นึกออกปะน้ำแข็งปุ๊บ <laughs> เหมือนแบบกูต้องมากำหนด skin ให้กับมึงอะไรเจ้ากระจอกโอ้โหเข้าไปเท่าไหร่เองนิดเดียว แกมันกระจอกโอ้โห นี่ธาตุใหม่นะเว้ยธาตุ Death มันเป็นอะไรอะธาตุแห่งความตายเก็บเยอะๆปุ๊บกูกลายเป็นมะเร็งตายหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจ น่าจะเหมาะกับโจ๊กเกอร์ ธาตุแห่งความตายซ่าโอ้โหเก็บปุ๊บกลายเป็นกะโหลกแลดูเหมือนเป็นเทพแห่งความตายหล่อเท่เก็บปุ๊บเราจะกลายเป็นยมบาลนะคุณผู้ชมดู เริ่มแปลงร่างเป็นยมบาลละเย็ดเข้ดูแขนเขาสิแขนมีหินแหลมๆด้วยคุณผู้ชม เดี๋ยวเราดูตัวละครก่อนถือว่าเท่ไหมเท่อยู่นะคุณผู้ชมแม่งโดนเตะโดนต่อย easy อยู่คุณผู้ชมถามว่าธาตุนี้เท่หรือเปล่าก็เท่ดีนะแต่มันทำให้เรานั้นกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะมาดิอันนี้กะโหลกผสมกับไฟกูเป็น Ghost Rider แล้วเนี่ยเดี๋ยวดูกูว่าเป็น Ghost Rider <laughs> มันไง skin ดูว่าหล่อเท่อยู่ป่ะ หลบหลบขนาดนี้อย่างเท่หลบแบบเอียดเลยนะนั่นน่ะนี่ ถามว่าเท่ไหมจู่ๆหัวผมหายคุณผู้ชมโดนไฟเผานะครับก็เท่อยู่มั้ง ไม่แน่ใจเบ่งกล้ามโชว์ไปทีนึงโอเคคุณผู้ชมพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับเกมนี้อย่าลืมที่จะพิมพ์บอกผมมาด้วยแน่นอนนะผมว่าผมนั้นจะไม่อ่านเหมือนเดิมแต่สิ่งที่ผมจะอ่านนะครับนั่นก็คือคอมเมนต์กับการรีวิวของเกมนี้ไม่ว่าจะเป็น you are very cool หรือว่าจะเป็น ฉันกลัวฉลามใช่คุณผู้ชม แม่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเกมนี้เลยก็สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากจะลองเล่นผมจะทำการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกันก็เป็นหนึ่งเกมที่เอาไว้เล่นเพลินๆแค่ชั่วดีชิวๆ